โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านทุกๆเพศทุกๆวัยที่เข้ามารับชมผมด้วยนะ ผม สำหรับคลิปนี้ <laughs> ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนับวันมองชาวบ้านก๊อปไปมั่วเลยสัตว์กูจะเป็นคิงโซเยอร์2แล้วโอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะ มาคุณผู้ชมครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม PUBG เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆกูจะพับปี้แล้วไหนเฮียเอ้ยคือรอบที่แล้วก็เราก็ไปอยู่ใน World War 3 กันนะครับเพื่อนๆเป็นไงบ้าง250 คนผมเก็บแม่งหมดแล้วนะเพื่อนๆโอเคนะทุกคนพอใจกันแล้วนะมาก่อนที่กูจะเข้าไปอยู่ในคุก ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมเกม PUBG วันนี้ผมบอกเลยว่าผมจะเล่นตั้งใจที่สุด คือคลิปที่แล้วกูไม่ได้เล่นตั้งใจพอแล้วหรือว่าไอ้เหี้ยกูแบบentertain คนดูอะไรเงี้ย ผมก็เลยไม่ค่อยตั้งใจเล่นเท่าไหร่อะครับเพื่อนๆแต่ส่วนวันนี้ผมจะมาตั้งใจเล่นนะวันนี้คลิปเนี้ยผมมาตั้งใจเล่นจริงผมจะแบบว่าเล่นแบบใจจดใจจ่อเลยอะเอาจริง อ่ะไอ้เหี้ยขี้โม้เยอะแล้วไอ้เหี้ยเจอในเกมไอ้สัส
ไม่รู้เลยมันเต้นเต้นมันเต้นไปอย่างเงี้ย
เต้นอะไรพ่อมึงเต้นอะไรบ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถาม
เล่นอะไรมึงก็เล่นได้เหี้ย ว้าวอยู่ใน PUBG อีกแล้วเว้ย วันนี้พี่มันเก่งอ่ะน้องๆอุ้ยเหี้ยโอ้ยไม่อยากโชว์ไปไง เวล100กดเลยไม่อยากเสียเวลาเพื่อนๆสุ่มไปเผื่อได้เจอคนไทยแล้วได้คุยรู้เรื่องไหนเฮ้ยกูไม่อยากเล่นคนเดียวว่ะ มา เดี๋ยวเรามาวัดกันเลย ขอสัก20 คิวไปวันเนี้ยชิวๆ ไม่เขาอะลำดับที่10 เหี้ยกูก็พูดเป็นเกมยิงง่ายเนาะ แม่งเอ้ย อย่างก็กูยิงง่ายอะมาครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมลองฮัลโหลก่อนนะว่ามีคนไทยหรือเปล่า ฮัลโหลครับเฮ้ย เบอร์2มันคนไทยปะวะ ฮัลโหลครับเบอร์2คนไทยเปล่า
คนไทยครับคนไทย
เฟียวโอ้โห หาคนไทยตั้งนานรู้เนี่ยโอ้โหเพื่อนเจอเพื่อนแล้วเว้ย โคตรเฟียวเลยเพื่อนหาแบกด้วยหัวร้อยเฮียเลย
ลงไหนครับ
แล้วลงไหนลงไหนดีเอาไง
ลงไหนครับลงไหน
ลง
ผมก็เกาะเบอร์หนึ่งอ่ะ
อ๋อเกาะเอามาด้วยกันเหรอ
เกาะเบอร์หนึ่งครับ
อ๋อเกาะไว้เฉย มึงเมาไว้เนี่ยไอ้เฮีย
เดี๋ยวเบอร์หนึ่งพาลงก็ลงเลย
อ๋อโอเคโอเคผม mark ไว้แล้วนะเบอร์4ตรงเนี้ยเย้เจอคนไทยแล้วกูตื่นเต้นเลยว่ะเพื่อนๆโหนานๆเจอคนไทยเนี่ยผมเล่นเป็นร้อยรอบแล้วไม่เจอคนไทยเลย
อ๋อ โอเคครับ
ร้อยรอบ
สุ่มเอากันครับเออปกติก็สุ่มแบบทีม
มันหายากมากเลยโดดเลยโดดเลยกูจะฝึกฝีมือไง เหาะถึงว่าหรือว่าลงนี่เลยลงนี่ก็ได้เก็บปืนกัน
โอเคครับลงนี่ลงนี่เลย
โอเคครับผมเย้
เฮ้ยมี
เฮ้ยอะไรของมึง
คนหนึ่ง
โอเคโอเคครับ
มีคนหนึ่งข้างบนเรา
โอเคครับเล่นเลยเล่นเลย
หนึ่งตัวหนึ่งตัว
มันลงบ้านไหนลงเดียวมันเลยก็ได้นะมันลอยไปไหนวะ
มันไปนู่นละมันไปเลย
โอเคโอเค
มันลอยไปละครับมันลอยไปละ
โหยิงกาอากาศได้ป่าวะเจอปืนพอดีเลย มึงก็ใส่แม็กช้าเกินไอ้เหี้ยโหแม่งลงไปแล้ว
ทันไหมเอ่ย
โหไม่น่าทันครับผมมันใส่ magazine ช้าเกินนะครับรอบนี้แหละ เราจะได้ที่หนึ่งกัน
มันน่าจะอยู่บ้านนี้ครับ
ขอบคุณครับเบอร์หนึ่ง
เมื่อกี้
โอเคโอเคน่าจะอยู่ตรงที่ผม mark ไว้ใช่ไหม
ตรงณประมาณนั้นแถวว่า
ใช่ใช่เพราะว่าผมเห็นมันลงแต่ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ไหนละเฮ้ยเหี้ยกูตกใจ
โอ้ยไลน์ แล้ว ผมลองปืน
อ๋อเบอร์
ผมลองปืนผมลองปืน
อ๋อครับครับครับ
โอเคครับเดี๋ยวขอเก็บไอ้ยาแป๊บ
โอเคครับอันนี้กูไม่ได้แก๊ง 4 King แล้วเปลี่ยนแก๊งก่อนคุณผู้ชมแก๊งเฮียอะไรดีวะช่วยกันตั้งชื่อเลย เวลาผมมาเล่น PUBG เนี่ยเราจะตั้งเป็นแก๊งอะไรดีวะผมก็ไม่ได้มาเล่นกับเพื่อนหรือว่าอะไรนะเพื่อนๆนี่ก็เล่นแบบเดี่ยวๆแต่สุ่มทีมอะสุ่มแบบเจอคนไทยเปล่าไม่รู้อะต้องลองสุ่มไปเรื่อยๆเพื่อนๆเครื่องบินอยู่ข้างหน้าเบอร์หนึ่งมึงจะพากูไปโดนตีนไหมเนี่ย
มีแค่คูณสี่
พากูวิ่ง
Như
เฮ้ยเป็นไร
có x4 không?
ฮะ
X4 đấy. X4, X4, X4.
โอเคโอเค let's go
No, no, X4.
อ๋อโอเคโอเคแตง
X4 đấy. X4, mày hiểu tiếng Việt.
เฮ้ยมึงพูดเหี้ยอะไรเนี่ย เออ
Ok được rồi, đấy, mày được đấy.
โอเคโอเค go go เหี้ยอะไร ไอสัตว์กูฟังไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์อย่างฮาเลยมึงเอาคูณแปดมาให้กูเหมือนมึงเอาให้กูแบบให้กูมายิงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ผมเล่นคูณแปดไม่ค่อยถนัดว่ะ
Như Thái Lan hả?
ฮะ
Như Thái Lan à?
โอเค
Thailand Thailand
เออบอก
Ờ, rồi, ok, ok, hiểu.
โอเคไทยแลนด์ไอ้เหี้ยนั่นเราฟังรู้เรื่องกูฟังไม่รู้ <laughs> กูดูปมด้อยเลยสัตว์เอ้ย
Đi đi lấy đi.
เออไอ้เหี้ยให้กูวิ่งไปเอารถไอ้สัตว์ แล้วมึง mark แล้วมึงไม่วิ่งไปเอาวะกูแดกยาก่อนแล้วกัน <laughs> เหี้ยเอาแม่งให้ผมวิ่งไปเอารถเหี้ยแม่งรถประตูเดียวเพื่อนๆเอาไงดีวะเอาง่ายๆอ่ะเดาเกมนี้เลยไม่น่าจะตายเพราะนี่นะตายเพราะวงเนี่ยแหละไอ้เหี้ย แม่งกูจะตายเพราะเหี้ยเนี่ยแหละไอ้สัตว์ เข้าวงเลยเหี้ย ใครรอดก็รอด แม่งเอ้ย
เดี๋ยวค่อยมารับเพื่อนก็ได้ไปหาโต๊ะข้างหน้าก็ได้ครับ
เออไป
เดี๋ยวเราไปหารถก่อน
โอเค
เดี๋ยวค่อยมารับ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นแม่ง mark แล้วแบบว่าเออมึงไม่รับกูนะไอ้เหี้ย มึงเสือกรับอีกคนนึงขึ้นไป ไอ้สัตว์เอ้ยโทษทีเพื่อนบางทีรถมันน้อยอ่ะที่นั่งมันน้อย
เอ้ยล้าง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 รถล้างรถล้างรถล้าง
แม่ อุ้ย
กลับกลับกลับ
อุ้ยกลับแต่ไม่ทันทันไหมไอ้เหี้ยจะตายวงอ่ะแม่งยังไม่ได้ไปไหนเลยไอ้เหี้ยกูจะตายวงจริงๆนะเพื่อน
มาเปลี่ยนรถเลยขึ้นรถคันนี้เลย
ไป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 
ไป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 
โอ้ยหิวยากัน
ไปครับ
ตาย หนึ่ง เพื่อนกูมาแล้ว ยังไม่ทันทำอะไรเลยตายวงแล้ว เหมือนไม่ได้ยิงอ่ะเหมือนมาตาย <laughs> เหมือนมาวิ่งฟรีอ่ะ
โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่
สเต็ปยังเฟี้ยวอยู่ <laughs> แต่เด้ย ทุกคนว่ารอดไหมรอดกดไลค์ ไม่รอดคอมเมนต์นี้อ่ะอย่า dislike กู โอ้โหวงบีบจัดแล้วแล้วเพื่อนก็วิ่งห่างกันมากเลยนะเอาจริงอะ
โอ้โห
<laughs> โอ้รถแม่งก็อืดที่หายเลย
เดี๋ยวรับเพื่อนก่อนรับเพื่อนก่อน
เพื่อนมันวิ่งไปไกลยังวะ
รับเบอร์ รับเบอร์สามก่อน
โอ้รถอุ้ย มียาป่ะผมไม่มียาแล้วป่ะ
มีเดี๋ยวแบ่งให้ครับ
โอเค เพื่อนขึ้นมาก่อนเพื่อน โอ้ยขอฮิวยาก่อนแล้วกัน เพื่อนมียาป่ะ
เดี๋ยวแบ่งให้ครับ มีไหม
โอเค
แบ่งให้ครับแบ่งให้ ไปครับ
ไป let's go let's go ไปฮิวยาไม่ได้ stop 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 โอ้
ไหน
โอ้
ไป
go เย้ทำไมแม่งลำบากจังวะท้ายวงเนี่ย <laughs> ตีเราแม่งไม่ได้ยิงใครเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยเราดูข้ามแม่น้ำอีกโคตรเหี้ยเลย เย้มันเหี้ยจังวะเพื่อนเหี้ยขับไปเลยไหม
โอ้ยข้างหน้ายิงกันสนั่น
ช่างแม่งไอ้เหี้ย แม่งไม่ไหวละจะตายห่าเพื่อนเพื่อนอย่าลอยเพื่อนช้าช้าช้า เออ ปล่อยแม่งยิงกันไปปล่อยยิงกันไปเราขี่เข้าวงไปเลย
โอ้ย ตัดกันนัว
เออวงมันแรงวงมันแรง เดี๋ยวสลับกันขับนะ บีบแม่งจะฆ่ากันให้ตาย แม่งบีบอีกแล้วมั้งไง เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ฝืนหน่อยฝืนหน่อย นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวเท่านั้นเพื่อน ไปไปไปเพื่อนต้นไม้ <laughs> go go มันจะยิงอะไรก็ช่างแม่งแล้วตอนเนี้ย เอากูรอดก่อนโอ้ วงวงวงยากูหมดแล้ววง แม่งนี่ก็บีบจริงๆเลยเว้ย อุ้ยเหี้ยไกลยังวะ พวกอยู่นี้มันรอดได้ไงวะ โอ้ยออกซ้ายหน่อยเพื่อน ลงไปนี่เรียบร้อยแน่ โอ้ย ลงเข้าวงมาเลยเพื่อนเข้าวงในเลย ภายในจรตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงเนี้ยโอ้ซ้ายมีปะวะโหไม่น่าเหลือเฮ้ยเอ้ย อุ้ยทะลุไปเลยทะลุเลยโอ้ย เหี้ยเอาไงเอาไงเอาไงแม่งโผล่มาสี่ตัวเรียบร้อย <laughs> ลงไม่ทัน อุ้ยข้างหน้ามี
ไปหน้าข้างหน้า
เขาโกดังกันกู
เสียงข้างหน้าเสียง
เอ้า ไอ้เหี้ยไปไปมามากูมา เกาะนี้หัวเราะเหี้ยทั้งมึงเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวโหโคตร เจ็บอะ
Ê, bút đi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 .
อะไร
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
เหี้ย
มัน
enemy
Lên, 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 lên.
โอ้
เล่นเลยครับเล่นเลยครับเล่นเลยครับ
ไอ้เหี้ยกูตาย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
โอ้
Ồ,
โอ้
ồ.
สัตว์นัดเดียวเท่านั้นแหละไอ้เหี้ยแม่งเอาปืนนี่อะไรยิงกู
เดี๋ยวลงทีมด้วยกันลงทีมด้วยกัน
มาละ
Hello.
โล
เออมันมาจอดกับเราเลยพวกนั้นอ่ะ
แม่ง
เออมันมาจอด
โอ้ยผีเหี้ยคาระเบิดฆ่าเพื่อนเลยกู โคตรเฟี้ยว
อันนี้ก็เนตไปเมื่อกี้เออเมื่อกี้ก็เนตไป
แม่งเอาสไนเลยยิงผมหัวนัดเดียวแตกเลยไอ้เหี้ยคุณผู้ชมผมต้องหันมาเล่น PUBG มั้งเลยนะหนุกอยู่นะเว้ยเพื่อนๆถ้าเล่นตี้ด้วยกันกับเพื่อนๆคนไทยครับ แม่งเหี้ยกูแตกเลยสัส มาครับทุกคนก็รอบสอง take สองเหี้ย take แรกไม่ผ่าน take สองก็ไม่รู้จะอยู่ได้นานเปล่านะ หุยอันนี้คือวงอะไรอ่ะไอ้วงที่มันเป็นวงขาวๆมันคือวงอะไรครับ
อ๋อเกิดใหม่
อ๋อ พอดีผมไม่ได้มาเล่นนานแล้ว
เกิดใหม่ครับเกิดใหม่
เกิดใหม่ไม่เป็นไรตายแล้วก็ไปตรงนู้นแล้วกันอ๋อมันพากูลงนี่หว่ากูก็ว่าแล้วมุมกล้องกูแปลกๆโอ้โห ตีนทั้งนั้น
Tách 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 gì đi.
โอ้โห
Bỏ follow, bỏ follow đi. Back follow đi.
โอ้ย ลงก่อนกูเยอะชิบหาย แม่งเอ้ย ขอปืนหน่อยดิวะขอหมวก
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่มีปืนโอ้ยไม่มีปืน
โอ้ยเฮียพูดเฮียอะไรกูยังไม่ได้ปืนเลยเก็บไปเก็บไปเก็บไป มันโดดออกมาแล้วมันโดดออกมาแล้วระวังระวัง
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ อยู่ตรงไหนกันวะ
โอ้ยเฮ้ยแม่งเอ้ย
เข้าไปเข้าไปเบิร์ดมันเอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
โอ้
What the fuck?
เหี้ยฟักมึง
Sorry.
เฮ้ยยีนี่มา เห็นแม่งกูแตกไวยังวะ โอ้กูหงิดกับแบบไอ้เหี้ยโดดยิงตะกี้ก็ไม่ตายนะเหี้ยโอ้โหแม่งเปลี่ยนลูกซองยิงกูแล้วกูเสือกปีนกำแพงเบรกอู้
Đi.
แม่งเอ้ยโอเคคุณผู้ชมก็เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นกับเพื่อนๆต่อนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้ากันนะครับคุณผู้ชมคำพูดคำจาอะไรไม่สุภาพในเกมนะครับขอโทษคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนเลยนะจ๊ะไปเดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้าไปสนุกกันต่อครับผมคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรฝากกดติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไป